ที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือ Xiaomi 13T นะนี่คือมือถือที่ขายดิบขายดีมากในรอบ 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาด้วยราคาด้วยสเปค และก็ของแถมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่คุ้มที่สุดละในช่วงเรทหมื่นกลางๆเดี๋ยววันนี้มาคุยกันกับ Xiaomi 13T ตัวนี้นะมันดีกว่าที่คิดเยอะเลย ตัวของวัสดุงานประกอบเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับด้วยราคาค่าตัวของมันอยู่แค่ประมาณหมื่นกลางๆตัวเฟรมด้านข้างเนี่ยตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นพลาสติกที่จับแล้วดูกิ๊กก๊อกอะไรนะครับแต่ตัวฝาหลังเนี่ยดีหน่อยเขาจะให้กระจกมาตอนนี้มีอยู่3สีด้วยกันตัวของน้ำหนักเนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวฝาหลังกระจกจะอยู่ที่191กรัมส่วนตัวของหนังเทียมจะอยู่ที่193กรัมพูดถึงตัวของน้ำหนักเนี่ยตัวนี้ balance เครื่องมันทำได้ดีนะครับ191กรัมจับแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้นรวมถึงความหนาด้วยตัวนี้หนาอยู่ที่ 8.5 มิลนะครับดูตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างหนาแต่พอจับใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาเลยนะครับด้วยความที่ฝาหลังเนี่ยมันทำให้ curve เข้ากับรูปมือเวลาสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกว่าตัวเครื่องมันบางกว่าสเปคกระดาษเยอะอย่างผมใช้คู่กับตัวของ Nubia Z50s Pro เนี่ย2ตัวนี้จริงๆแล้วมันหนาเท่าๆกันเลยนะตัวของ 13T หนาอยู่ที่ 8.5 มิล Nubia Z50s Pro หนาอยู่ที่ 8.6 มิลก็หนากว่าแค่มิลเดียวแต่เวลาถือใช้งานจริงๆเนี่ยอยากบอกว่า Xiaomi 13T เนี่ย บางกว่าเยอะตัวของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยใส่มาให้ครบนะฮะ IR Blaster อยู่ด้านบนไมค์ตัดเสียงตัวที่2อยู่ด้านบนด้านล่างพอร์ต Type C 2.0 ไม่สามารถต่อจอได้นะครับถาดซิมแบบ Dual SIM ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ตัวนี้เป็นมาตรฐานกันน้ำ IP68 ด้วยนะครับกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตร 30 นาทีลำโพงตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่นะใช้รวมกับลำโพงสนทนาที่อยู่ด้านหน้าจริงๆในเรื่องของลำโพงเนี่ยถ้าเอาราคาเป็นที่ตั้ง ลำโพงก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอามาตรฐานมือถือ Xiaomi ในช่วง 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาลำโพงมัน drop กว่ารุ่นก่อนๆพอสมควรเหมือนกัน ตัวของหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้เลยนะตัวนี้ให้จอ AMOLED 12 บิตมาเลยนะความละเอียด 1.5K เท่านั้นยังไม่พอนะตัวของความสว่างจอเนี่ย peak ได้สูงสุดคือ 2,600 nit เลยคือสว่างกว่ามือถือตัว top gen ก่อนๆเยอะนะและถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวนี้จะไม่มีตัวพลาสติก bracket รอบขอบจอแล้วนะครับทำให้มันสามารถรีดขอบจอได้บางขึ้นแต่ก็ไม่ได้บางขนาดตัวของ Poco F5 นะครับแต่ก็บางกว่ามือถือจอ AMOLED gen ก่อนๆแบบชัดเจนเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าหน้าจอเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของมือถือตัวนี้นอกจากสเปคกระดาษที่มันโหดมากๆแล้วจริงๆผมอยากบอกว่าเกรดจอตัวนี้มันก็ดีมากเหมือนกันจริงๆมันดีตั้งแต่ Poco F5 แล้วแหละโดยเฉพาะในเรื่องของ uniformity นะครับณขณะที่เราเปิดจอความสว่างต่ำๆใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวของพื้นหลังเนี่ยมันจะมีความสม่ำเสมอกันทั้งจอซึ่งเกรดจอในตัวของ Xiaomi 13T เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Xiaomi 14 มากๆเลยทั้งในเรื่องของ uniformity ในเรื่องของสีความสว่าง แล้วก็มุมมองเนี่ยเวลาเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย จอมันไม่ค่อยเหลื่อมนะครับ มีเหลื่อมนิดๆหน่อยๆอ่ะถ้าเทียบกับ Xiaomi 14 Xiaomi 14 จะเหลื่อมน้อยกว่านะตอนนี้ก็จะเหลื่อมเยอะกว่านิดนึง แต่ภาพรวม มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก ส่วนในเรื่องความแรงเนี่ย ตัวนี้จะมากับชิปเซตของฝั่ง MediaTek นะครับ MediaTek Dimensity 8200 Ultra เป็นชิปเซตขนาด 4 นาโนเมตรนะครับ Antutu Benchmark ก็อยู่ประมาณ 850,000 ถ้าเทียบกับฝั่ง Snapdragon เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ Snapdragon 888 ประมาณนี้นะครับ แต่เป็น 888 ที่ เวอร์ชันไม่ร้อนนะครับ การจัดการความร้อนอะไรเนี่ยดีมาก ทดสอบตัวของ CPU throttling ไป 20 นาทีเนี่ย ตัวของ Max Performance อยู่ที่ 88%เลย เทียบกับ Snapdragon 8 Gen 2 ที่อยู่ใน Nubia Z50s Pro เทียบกับ Snap 8 Gen 3 ที่อยู่ใน Xiaomi 14 ตัวเนี้ย Max Performance จะทำได้สูงสุดเลยคือ 88%เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ถึงแม้ว่าชิปตัวนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปของฝั่ง MediaTek แต่ก็เป็นชิประดับรองท็อปเลย ความแรงระดับเนี้ยกับเกมตลาดปัจจุบัน ROV PUBG พวกเนี้ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ปรับกราฟิกสุดบ้าพลังขนาดนั้นน่ะยังไงมันก็เล่นได้ลื่น ตัวของ ROV เนี่ยจากที่ผมใช้เล่นอยู่แทบทุกคืน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมปรับ 120 fps เล่นเนี่ย ความลื่นไม่ได้แตกต่างกับชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่อยู่ใน Legion Y70 หรือแม้แต่ 8 Gen 2 ที่อยู่ใน Nubia Z50s Pro เลยนะครับ แต่ถ้าปรับกราฟิกสุดเนี่ย อันนี้ยอมรับว่ามันจะมีจังหวะหน่วงนิดๆหน่อยๆ ที่ถ้าใครที่เล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจน่า จะสัมผัสได้ นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ปรับสุดอะปรับกลางๆ ชิปตัวเนี้ยยังเอาอยู่ยังเล่นได้ลื่นสบายๆมาก อันนี้พูดถึงกรณีที่ปรับ 120 fps ตัวของ Touch Sampling Rate เนี่ย ตัวนี้ให้มา 480 Hz ตามสเปคกระดาษนะครับ ณ ขณะเราใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะล็อกให้วิ่งแค่ 240 Hz เพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แต่เวลาเราเล่นเกมเนี่ย มันจะวิ่งที่ 480 Hz เต็มๆ นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า touch ดีมาก touch ดีมากจริงๆ นะ ผมใช้ สลับเล่นเกมคู่กับ Legion Y70 อ่ะหลายคนน่าจะทราบว่ามันเป็น gaming phone touch มันดีอยู่แล้วแหละนะครับ สลับกันใช้สลับกันเล่นเกมเนี่ย feeling กับ touch คือ แทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ แล้วถ้าเทียบกับมือถือค่ายเดียวกันอย่าง Xiaomi 14 อ่ะ ผมอยากบอกว่า touch ของ 13T เนี่ยมันดีกว่ามากเลยนะ ตัวของ Xiaomi 14 เนี่ย touch sampling rate มัน 240 Hz เองนะครับ แล้วณขณะที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ย touch มันวิ่งอยู่ที่ 120 Hz เท่านั้นน่ะ เวลาใช้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันหน่วงมาก มันไม่ติดนิ้วเลย แต่ในตัวของ Xiaomi 13T เนี่ย มันจะล็อกที่ 240 Hz นะซึ่งมันจะมีความรู้สึกว่ามันติดนิ้วกว่ากันเยอะมาก ถ้ามีใครเดินมาบอกผมว่าเออ 13T touch ดีกว่า Xiaomi 14 อ่ะ ผมก็คงไม่เชื่อนะ จนผมได้ลองเนี่ย คือ touch มันดีกว่าจริงๆ ตัวของ UI เนี่ย ตัวนี้จะมากับ MIUI เวอร์ชัน14 นะครับ Base Android เวอร์ชัน13 ฟีเจอร์อะไรต่างๆ เนี่ย ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่า มันเหมือนกันทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของมือถือเครือ Xiaomi ฟีเจอร์หลักๆอะไรมีครบนะโคลนแอปโคลนได้ทุกแอป Second Space การโหลดฟอนต์การเปลี่ยนธีมต่างๆ ฟอนต์ภาษาไทยอะไรโหลดได้หมด ส่วนในเรื่องของการอัปเดตเนี่ยตอนนี้จะได้รับการอัปเดต Hyper OS แน่นอนนะครับ Xiaomi การันตีเลยว่าตัวนี้จะได้อัปเดต Android OS ยาวถึง 4 เวอร์ชัน ได้อัปเดต Android Security Patch ยาวถึง 5 ปี แต่ในเรื่องของความถี่ของการอัปเดตเนี่ยดูจะไม่ค่อยอัปเดตถี่สักเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ล็อตแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็มีอัปเดตไปแค่ครั้ง 2 ครั้งเองแก้บั๊กนะ แล้วตัวของ Android Security Patch ก็ยังเป็นของเดือน 9 อยู่เลยนะครับ ซึ่งมัน late ไปประมาณ 3 เดือนเลยนะ ส่วนในเรื่องความลื่นไหลเนี่ย อย่างที่บอกว่าตัวนี้ใช้เป็นชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8200 Ultra ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ชิปเซ็ตตัวท็อปของฝั่ง MediaTek แต่ 8200 Ultra เนี่ย มันก็เป็นตัวรองท็อปแต่ทุกวันนี้ผมใช้ Xiaomi 13 เนี่ยสลับกันใช้กับ Legion Y70 ที่เป็น Snap 8 Plus Gen 1 สลับกันใช้กับ Nubia Z50s Pro ที่เป็น 8 Gen 2 สลับกันใช้กับ Xiaomi 14 ที่เป็น 8 Gen 3 อันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าผมแยกความต่างไม่ออกนะครับ ในเรื่องความลื่นไหลเนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่ามันจะลื่นน้อยกว่าอีก 3 ตัวเลย AnTuTu 800,000 900,000 น่ะมันแยกความต่างไม่ออกแล้วจริงๆนะ ถ้าคุณไม่เล่นเกมอ่ะ ถ้าคุณไม่มานั่งจับผิดจับเวลาเป็นวินาทีเป็นเสี้ยววินาทีอะไรอย่างเงี้ย แบตเตอรี่ตัวนี้ติดมา 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ ชาร์จไว 67 วัตต์ ตัวของชาร์จไว 67 วัตต์เนี่ย จากที่ลองชาร์จดูเนี่ย มันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 8 นาทีนะครับ ก็ค่อนข้างช้านิดนึง ถ้าเทียบกับมาตรฐาน 67 วัตต์ ตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นว่ามันเป็นแบตเตอรี่แบบเซลล์เดียวนะครับ ไม่ได้แยกแบบ 2 ก้อนเหมือนบางค่ายที่ทำให้มันชาร์จไวขึ้น 30 กว่านาทีก็เต็มละ ก็ถ้ามองในข้อดีก็คือเวลาเราเปลี่ยนแบตเราก็ราคาถูกกว่าค่ายอื่นเขา ส่วน Screen on Time เนี่ยผมใช้งานครบวันสบายเลยนะครับ วันหนึ่งก็มีเล่นเกมบ้าง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง Screen on Time ตัวนี้ผมจะบอกไม่ได้เพราะว่าใน ROM MIUI เวอร์ชัน14 ของ Xiaomi 13T เนี่ยมันไม่โชว์ แต่ถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นNubia Z50s Pro หรือว่า Xiaomi 14 Screen on Time มันก็จะอยู่ประมาณใกล้ๆกัน ก็จะประมาณ 6 ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อยนะครับ แบตถือว่าอึดนะครับ แล้วก็ชาร์จก็ช้านิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ 1 ชั่วโมงกับอีก 8 นาที คือถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะเป็นมือถือระดับกลางอ่ะ ราคาค่าตัวมันอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ แค่เนี้ย แต่ประสบการณ์การใช้งานหลายๆ อย่างอ่ะเราได้กลิ่นอายของมือถือระดับ flagship มาเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพหน้าจอนะ ความลื่นไหล การ touch การเล่นเกม การจัดการความร้อนต่างๆ หรือแม้แต่ตัวของกล้องถ่ายรูป เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นมือถือตัวเดียวในตลาดเลยนะ ช่วง rate ราคาเนี้ยที่ให้สเปคกล้องมาจัดเต็มขนาดเนี้ย นอกจากคำว่า Leica เลนส์หลัก 50 ล้าน Sony IMX 707 Ultra Wide ไม่ใช่ Ultra Wide 8 ล้านกลางๆต่อไปนะ ตอนนี้ให้มา 13 ล้านนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision OV 13B เท่านั้นยังไม่พอ ตัวนี้ให้เลนส์ tele 50 ล้านมาด้วยนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision OV 50D สเปคกล้องว่าจัดเต็มแล้ว ตัวของซอฟต์แวร์กล้องจัดเต็มยิ่งกว่าอีก เดี๋ยวจะเทียบโหมดกล้องกับตัวของ Xiaomi 14 ซึ่งเป็นซีรีส์ตัวท็อปของเขาให้ดูนะครับ เขาแทบจะเอาโหมดกล้องของตัวท็อปมาใส่ให้ทั้งรุ่นเลย อย่างตัวของโหมด Pro เนี่ยสามารถถ่ายโหมด Pro ได้ทุกเลนส์เหมือนกันนะครับ ปรับค่า Speed Shutter ได้ทุกเลนส์เหมือนกันเลยนะครับ สามารถปรับโทน Leica มีโทน Leica ให้มา 5 โทนเหมือนกันนะครับ ตัวของวิดีโอเนี่ยก็จะมี Steady Video มาให้เหมือนกันเลย สิ่งที่แตกต่างกัน 2 โหมดคือ 13T จะไม่มี Super Macro ซึ่งเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะด้วยความที่มันไม่มีเลนส์ macro นะ แล้วก็ตัวของ Sound Tracking อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มากับ Xiaomi 13 Series ตัวของโหมด Portrait เนี่ยสามารถเลือกระยะเลนส์ได้นะครับ แต่ก็จะมีระยะ 75 มิลนะที่มันขาดหายไป 13T ก็จะถ่ายได้แค่ 35 มิล 50 มิล แล้วก็ 90 มิล ซึ่งจะต่างกับ Xiaomi 14 ที่ตอนนี้จะมีระยะ 75 มิลเพิ่มมา ตัวของโหมด Portrait เนี่ย ถ้าเราถ่ายด้วยค่ามาตรฐานระยะมาตรฐานเนี่ย มันจะสามารถปรับค่า F ปรับ Refocus หลังถ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ 30 50 หรือว่า 90 เนี่ย จะปรับทีหลังไม่ได้นะครับ ถ้าเบลอเพี้ยนแล้วก็จะเบลอเพี้ยนเลย ส่วนโหมดอื่นๆ ก็จะมีตามนี้นะครับ โหมดที่ Xiaomi 13T ไม่มีก็จะเป็นตัวของ Super Moon นะ ถ่ายดวงจันทร์ แล้วก็ตัว Director Mode นะ ที่เหลือก็จะมีมาให้เหมือนกันเลยนะกว่า 90% เนี่ย ได้โหมดกล้องฟีเจอร์ต่างๆ เหมือน 14 ซีรีส์เลย คุณภาพของกล้องถ่ายรูปตัวนี้ทำได้ดีกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะเลย ใช้คำว่าเยอะเลยนะฮะผมมีโอกาสได้ถ่ายเทียบกับ Xiaomi 14 ซึ่งเป็นตัวท็อปของค่าย เอาภาพ 2 รุ่นนี้มาเทียบกันเนี่ย มองมันผ่านเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกกันเลยทีเดียว มันแทบแยกไม่ออกจริงๆนะ ซูมดู detail ต่างๆเนี่ยมันก็เก็บรายละเอียดได้ใกล้เคียงกับMi 14 มากเลยนะ ทั้งตัวของเลนส์หลักและก็เลนส์ ultra wide เลยเลนส์หลักอะผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเลนส์หลักเซนเซอร์มันเป็นเซนเซอร์ตัวท็อปของปีที่แล้ว แต่เลนส์ ultra wide เนี่ยอันนี้ผมแอบแปลกใจมากเลยด้วยความที่คุณภาพของเซนเซอร์ถ้าเราส่องสเปคกระดาษเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลย แต่ถ้าจะหาความต่างจริงๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าภาพที่ได้จาก Xiaomi 13T เนี่ยในบางภาพจะมีขอบม่วงอยู่บ้าง ซึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ตัวของโทนภาพเนี่ยก็ต่างกันถึงแม้ว่าจะได้รับการจูนมาจาก Leica โดยตรง แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของชิปเซ็ตเนี่ยมันใช้คนละค่ายกันนะครับ ISP กล้องก็ต่างกันนะครับ แต่ภาพรวมตัวของเลนส์หลักเลนส์ ultra wide เนี่ยผมว่าไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันมากเลยของมือถือ 2 ตัวเนี้ยคือตัวของเลนส์ tele ตัวของเลนส์ tele ของ Xiaomi 13T เนี่ยคือผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันเป็นเลนส์ tele ที่ต่ำกว่ามาตรฐานมาก และถ้าตรงกว่านั้นนี่คือเป็นเลนส์ tele ที่กากมากแบบโคตรกากเลย ถามว่ากากขนาดไหน คือเอาเลนส์ tele ของ Xiaomi 13T ไปเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆที่ไม่มีเลนส์ tele แล้วถ่ายที่ระยะ 5x 6x เท่ากันนะคุณภาพของภาพนี่คือมันแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะแล้วยิ่งถ้าไปเทียบกับเลนส์ tele ของมือถือรุ่นอื่นๆนะอย่าง Nubia Z50s Pro เลนส์ tele มันจะคนละระดับกันเลยแล้วมันเป็นเลนส์ tele ที่ถ่ายยากด้วย ด้วยความที่มันไม่มีกันสั่น OIS นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซูมเข้าไปเนี่ยแล้วยิ่งเราซูมเยอะๆอ่ะภาพมันจะสั่นถ่ายยากมาก ซึ่งถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆนะที่ไม่มีเลนส์ tele แล้ว เขามีกันสั่น OIS เลนส์หลักอะตัวมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยคือถ่ายง่ายกว่าเยอะ ซึ่งถ้าจะหาจุดอ่อนสักอย่างหนึ่งของ Xiaomi 13T ตัวเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่ามันคือเลนส์ tele ที่เป็นจุดอ่อนมากๆเลย แต่ถ้าว่ากันจริงๆอ่ะเราเอาราคามันเป็นที่ตั้งอ่ะ หมื่นกลางๆ มันก็ไม่มีมือถือเครื่องศูนย์ไทยรุ่นไหนอ่ะที่ให้เลนส์ tele มานะซึ่งถ้ามองแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่พอรับได้นะด้วยความที่ราคามันแค่เนี้ยสเปคหลายๆอย่างมันก็ให้มาดีมากละการที่เลนส์ tele มันจะคุณภาพระดับเนี้ยมันก็ตามราคานะ กล้องหน้าตัวนี้ 20 ล้านใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 596 กล้องหน้าตัวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ แล้วมุมมองมันก็แคบมาก ยิ่งถ้าถ่ายเทียบกับ Xiaomi 14 เนี่ย ความต่างมันจะค่อนข้างชัดเจน จะเห็นได้เลยว่าภาพของกล้องหน้า 13T เนี่ย ภาพจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของ white balance ในเรื่องของ skin tone เนี่ย มันทำได้ตรงกว่า Xiaomi 14 นะ ของ Xiaomi 14 ถ่ายออกมาแล้วหน้ามันขาววอกมากเลยดูสีผิวมันไม่ค่อยดีนะ ตอนนี้ white balance กล้องหน้าไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ skin tone ก็ค่อนข้างดี แต่ถ้าจะถามหาเรื่องความฟรุ้งฟริ้งอะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์
วิดีโอกล้องหลังอัดที่ 4K 30 ทั้งคู่นะครับ 13T ทางซ้าย 14 ทางขวา จริงๆในกล้องนี้ ดูแล้วของ 13T กันสั่นนิ่งกว่าด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลนส์ ultra wide เนี่ยอัดที่ 4K 30 ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ให้ดูคุณภาพของเลนส์ ultra wide ทั้งคู่เปรียบเทียบกันนะครับ คุณภาพกันสั่นเดี๋ยวจะลองวิ่งดูเหมือนกันนะครับ อ่ะกันสั่นจะประมาณนี้นะครับ
วิดีโอกล้องหน้านะฮะ 1080p 30 frame per sec ของ Xiaomi 13T จะเลนส์แคบมากเลยนะ จากเดิมเลนส์มันแคบอยู่ละ แล้วต้องเอาไป crop ทำกันสั่นอีก ก็แคบมากกว่าเดิมอีก แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ อันนี้ให้ดูกันสั่นนะครับ เดินอยู่บนโขดหินนะครับ ย้อนแสง
ภาพรวมกับราคาหมื่นกลางๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัวนี้จะวางขายไปประมาณ 3 เดือน 4 เดือนแล้วแหละ แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าในช่วงราคา 13,000 14,000 ช่วงนี้ตัวนี้ก็ยังคงเป็นตัวที่น่าเล่นที่สุดอยู่ดีในบรรดาเครื่องศูนย์ไทยทั้งหลายนะครับถามว่าข้อพิจารณามีไหมมันก็มีบ้างอย่างฝ้าขึ้นกล้องเนี่ยตัวนี้ก็เจอเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเฉยๆผมไม่ได้เจอกับมือถือรุ่นนี้รุ่นแรกแล้วในมือผมตอนนี้ตัวของ Xiaomi 14 เองฝ้าก็ขึ้นกล้องเหมือนกันถ้าหากว่าคุณอัดวิดีโอแล้วคุณเอาไปจ่อแอร์ 24-25 องศาสัก 10 นาทีเนี่ยก็เจอเหมือนกับ 13T เหมือนกันซึ่งเรื่องฝ้าเนี่ยถ้าหากว่าค้นข้อมูลกันจริงๆมันไม่ได้มีแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวมันไม่ได้มีแต่รุ่นนี้รุ่นเดียวจริงๆพวกมือถือมาตรฐาน กันน้ำ IP68 ทั้งหลายเนี่ยมันแทบจะเป็นกันทุกรุ่นเลยแต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันบอบบางนิดนึงซึ่งเคสนี้หลายๆคนก็แก้ปัญหาโดยการไปหาซองดูดความชื้นแล้วก็เอาใส่กล่องไว้คืนนึงนะมันก็จะไม่มีอาการฝ้าให้เห็นอีกจริงๆเครื่องนี้หรือแม้แต่ตัว Xiaomi 14 เองอ่ะผมไม่ได้ดูดความชื้นออกนะผมปล่อยไว้แค่คืนเดียวแล้วผมลองมา test ใหม่มันก็ไม่ได้มีฝ้าอีกละจริงๆข้อปัญญาหลักๆของรุ่นนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของฝ้านี่แหละแต่ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โตอะไรเลย
อีกข้อวิจารณ์หนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของ GPS เห็นหลายคนบ่นทั้งตัวของ 13T และ 13T Pro แต่ล่าสุดก็เห็นมีอัปเดตแก้ไปเรียบร้อยแล้ว และนี่คือ Xiaomi 13T นะครับ กับราคาค่าตัวตอนนี้เราหากันได้อยู่ประมาณ 14,000 บวกลบนะตาม Shopee ตาม Lazada บางเดือนมีโค้ดลดโหดหน่อย 12,000 ก็เคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าอิงราคาประมาณ 14,000 15,000 ช่วงนี้ละกัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากในช่วงเรทราคานี้สำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ส่วนตัวนี้มองว่าเป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วนะ เอาจริงๆผมว่าคุ้มสุดละ คือถ้าใครตามช่องเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีว่าผมเนี่ยแทบจะไม่ควักเงินซื้อมือถือเครื่องศูนย์ไทยเลยนะ แต่ตัวเนี้ยผมยอมควักเงินซื้อจริงๆ มันคุ้มมากจริงๆ มันคุ้มตั้งแต่เขาเปิดตัวเปิดราคาเปิดของแถมแล้วแหละ แต่พอมีโอกาสได้ใช้จริงๆอ่ะ ได้เทียบกับมือถือหลายๆรุ่นที่ใช้อยู่เนี่ย มันดีกว่าที่คิดเยอะมาก มันคุ้มกว่าที่คิดเยอะมากนะ นี่คือ Xiaomi 13T นะครับ ใครสนใจก็ Link สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์